เที่ยวเชียงคาน 3 วัน 2 คืน ฉบับงบประหยัดคนละ 3,000 บาท ทริปนี้นะคะจะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงคาน ชมทะเลหมอกที่ภูทอก เดินเลาะบรรยากาศริมแม่น้ำโขง
บรรยากาศดีมากๆเลย ออกมาประมาณสัก5 โมงเย็นนะคะ
แล้วก็หาของกินที่ถนนคนเดิน ใครมีแผนเที่ยวเชียงคานไปรับชมคลิปนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เชียงคานจังหวัดเลยนะคะ และตอนนี้นะคะเราเข้าที่พักแล้วที่พักของเราน่ารักมาก เป็นโฮมสเตย์มินิมอลน่ารักน่ารักนะคะ ชื่อว่าชินจินค่ะ ราคาไม่แพงค่ะ เรามาถึงกันเวลา 11 โมงถ้าห้องพักว่างก็สามารถเข้าพักได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเช็คอินก่อนกับพี่เจ้าของนะคะ มัดจำไว้แค่ 50% นะคะ พี่เจ้าของน่ารักมาก ไป เดี๋ยวไปเข้าดูห้องพักกันค่ะ
ส่วน หนึ่งเรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นห้อง deluxe นะครับ ห้อง202
เข้ามาในห้องแล้วค่ะ ห้องน่ารักมาก ห้องราคาไม่แพงด้วยนะคะ ทุกคนมาเข้ามาด้านใน ห้องของรักนะคะ คือห้อง 201 ค่ะ ชื่อห้องว่าซูพิเลียนะคะ ในห้องนะคะ มีเตียงนอน 1 เตียงค่ะ แล้วก็มีทีวี มีตู้เย็น มีไดร์เป่าผม มีกาน้ำร้อน มีขนม หูให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะ แล้วก็มีแอร์ด้วย แต่ว่าที่นี่นะคะ คือไม่ติดวิวแม่น้ำโขง เราเป็นแบบเหมือนโฮมสเตย์ เป็นแบบทาวน์เฮาส์ ห้องนี้เลยราคา 800 บาททุกคน โคตรดีอ่ะโหแบบโอเคนะ แบบห้องสไตล์แบบน่ารักมินิมอล ไป เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำคือดีมาก เอาดีๆ ราคา 800 คือดีมากทุกคน แบบมีนี่ที่ล้างหน้า สุขภัณฑ์ แล้วก็แยกที่อาบน้ำนะคะ โอเค ที่พักของเราก็ประมาณนี้ ที่พักแบบโอเคนะ น่ารัก แล้วก็ที่นี่ก็คือมีห้องแบบ deluxe ด้วย ห้อง deluxe นะคะ คืนละ 1,000 บาท แล้วห้อง superior นะคะ คืนละ 800 แล้วก็ห้อง standard อ่ะ จะคืนละ 600 บาท คือห้อง standard จะมีความแตกต่างตรงที่ห้องน้ำจะแยกเนาะ ไม่ได้อยู่ในตัว
อันนี้ตำถาด ขอซดก่อนนะไม่ไหวแล้วหิว
โอเค ก็ได้
ได้ไหมพี่เดช
ผ่าน
ผ่านไปเลยไม่ต้องแวะ เอาถ้วยมา
ทุกคนตอนนี้นะคะ เย็นแล้วก็เมื่อกี้แอบกลับไปนอนที่โรงแรมนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถนนคนเดินกัน บรรยากาศดีมากๆเลย ออกมาประมาณสัก5 โมงเย็นนะคะ ไม่ร้อนมาก แสงกำลังโอเคนะในเวลานี้ นี่มีเรือด้วยสำหรับใครนะคะ ที่อยากจะนั่งเรือชมวิวนะคะ สามารถไปนั่งได้เลยคนละ100 บาท แต่เราก็คือขี้เกียจ เหือนไฟคำตอนเย็นบรรยากาศดีมาก ที่เรามากินตอนเที่ยง
เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่
เชื่อ
นี่พญานาคอยู่ในริมน้ำโขงนะครับ นี่คือวันแรกนะครับที่เรามากันนะครับ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึง เตรียมตัวมาเสื้อกันหนาวเต็มกระเป๋าเลยครับ แต่น่าจะไม่ได้ใช้ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าพรุ่งนี้อุณหภูมิจะเหลือกี่องศา แต่ตอนนี้ก็คือคนก็ไม่ได้เยอะมาก ซึ่งวันนี้มันไม่ใช่วันหยุดด้วย พรุ่งนี้คนน่าจะเยอะ เพราะว่าเป็นวันศุกร์เสาร์นะครับ แต่ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปดูถนนคนเดินกัน นี่ก็คือตอนนี้เวลาประมาณ 5:20 นะครับ เรือก็ออกพอดี แต่ถ้าใครจะมานั่งเรือแนะนำก็มาประมาณ
4 โมง
4 โมง นี่นะครับทุกคนถ้าขึ้นเรือที่เชียงคานเพื่อชมพระอาทิตย์ตกนะครับ จะอยู่ที่หน้าวัดท่าคกเลยนะครับ ถ้าเดินตามถนนคนเดินมาก็จะอยู่ประมาณสุดทางเลยนะครับ ทุกคน บรรยากาศท่าเทียบเรือก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้เวลา 5:30 เรือออกไปแล้ว แล้วเราไปดูถนนคนเดินกัน ว่ามีอะไรน่ากินน่าซื้อบ้าง
หิวแล้ว ไปหาอะไรกินกัน
ค่ะมีชากับโซดารับเป็นอะไร
อยากกินอะไรคะ ชากับโซดา
หรือว่าน้ำเลมอนธรรมดาก็มีค่ะ
เอาโซดาค่ะ
ได้ค่ะ
อยากกินอันนี้ด้วยอ่ะใส่เพิ่มเท่าไหร่
ได้ค่ะไม่คิดตังค่ะ
ไม่คิดจริงใช่ไหมครับ
งั้น
ค่ะ
เอาหมดกระปุกเลยครับ
ฟรี <laughs>
รถที่น่ารักมากเลยเหมาะกับธีมร้านมากสีเหลืองเลย
ใช่ค่ะ
<laughs>
ไม่มีตังค์
เอาไม้หนึ่งเดี๋ยวซื้อไป
ไม่มีตังค์นะ
เออ
กล้าพูดเหรอไม่มีตังค์นะ
ตังค์กับคนอีนู่นไม่รู้ตรงนู่นอยู่
ลูกพี่อยู่อินนั่นไม่มีตังค์นะ
ลองชิมดู
ก็โอเคนะ
อุ้ยไม่ใหญ่กระติบ กุ้งน้ำโขง อันนี้ก็อร่อย
อันนี้อร่อยใช่ไหมครับ
คนอันนี้ถ้าขายดีคนเพื่อนร้านยังทำ
เอาหอยหนึ่งไม้ต้องกินอะไรอันนี้
10 บาทแบบนี้เลย
อันนี้10 บาทหนึ่งไม้
ค่ะ
และตอนนี้นะคะก็คือมากินก๋วยจั๊บที่ร้าน อะไรเอ่ย อยู่ตรงข้ามกับร้านลุกโภชนาถนนเชียงคานซอย9ค่ะ เดี๋ยวจะลองดูว่าอร่อยไหม มีเกี๊ยวซ่าด้วยค่ะทุกคน เกี๊ยวซ่าไฟลุก ไฟไม่ลุก ทานฟรี ไฟลุกอยู่แล้วแหละ เพราะมันต้องติดไฟ
หอม น้ำซุปหอมมาก รสชาติค่อนข้างจะบางๆต้องปรุง ถ้าคนชอบรสจัด แต่ถ้าเป็นแบบ คนไม่ชอบรสจัดก็โอเคเลย
ไอติมค่ะ ไอติมไหมคะ ไอติมรสมะม่วงค่ะ
กลับมาจากถนนคนเดินแล้วค่ะ ทุกคนมาถึงที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวคืนนี้ไปพักผ่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวกันต่อค่ะ สวัสดีเช้าวันที่2นะคะ และตอนนี้นะคะเราเดินทางมาที่ภูทอก ตอนนี้เป็นเวลา 5:30 เดี๋ยวเราไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกัน ไปดูว่ามีหมอกแล้วก็วิวเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
อันนี้ต้องนั่งรถที่ไหนหรือว่าอะไรยังไงครับ แล้วผมจะต้องไปรอตรงไหนครับ
เดินตรงไปไม่ต้องรอขึ้นได้เลย
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขึ้นมาถึงภูทอกแล้วทุกคนสวยมากทะเลหมอกแบบ สุดลูกหูลูกตา
ขึ้นภาพ หนึ่งสองคุณ
พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะ สวยมากๆเลยด้านหลังนะคะ แล้วก็ตอนนี้ <laughs> อากาศหนาวทำให้เสียงเปลี่ยน
ตอนนี้นะครับผู้ดำเนินรายการ ป่วย
เปลี่ยนผู้ดำเนินการแล้วเป็นแขกรับเชิญได้ไหมได้แหละ
เปลี่ยน ตอนนี้นะครับเลยมาเที่ยววัดภูควายเงิน
อ่า
ห่างจากถนนคนเดินเชียงคานที่เราพักอยู่ประมาณ10 กว่ากิโลนิดๆซึ่งวัดนี้ก็จะมีกระต่ายเดี๋ยวเราอินเสิร์ตกระต่ายดูบึ๊บแป๊บหนึ่งแต่ยังไม่ถ่ายแล้วก็
10 กิโลนิดๆใช่ ใช่
unseen วัดนี้นะครับ
เออ
นี่
แทนแทนแทน
น้ำมัน บุญเลิศควายของทองเมนในเรื่องบางระจัน น่าจะใช่ ซึ่งนี่เขาชื่อควายเงินนะครับ แต่ก็สงสัยนะครับวัดนี้เจอช้างด้วยครับช้างตัวเล็กกว่าควาย แล้วก็
มันเป็นไม้สักไหมล่ะ
มีรอยเท้ากุมารเทพด้วยนะครับ
นี่รอยนี่
นี่รอยเท้ากุมารเทพ ทุกคนมองไปรอยเท้านะครับ
มองเป็นรอยเท้า มองยังไงให้เป็นรอยเท้า
เรามาดูบรรยากาศรอบๆวัดกันนะครับว่าจะเป็นยังไง หลังจากที่เราไปทำบุญที่วัดมานะครับเราก็จะกลับที่พักแต่ระหว่างทางกลับที่พักเราก็จะผ่านคาเฟ่ชื่อว่า
คาเฟ่ติดดิน
คาเฟ่ติดดินนะครับผมบรรยากาศดีมากซึ่งเป็นคาเฟ่อยู่ริมฝั่งโขงนะครับ บรรยากาศโดยรอบก็จะประมาณนี้
ว้าว อุ๊ยชาไทยน่ากินมาก
เป็นไงบ้างคะรสชาติ สดชื่น
เปรี้ยว
ถึงกับห้าเลยเหรอ
ลองคุณกินคุณน่าจะหายไอเลย
พี่ต้อช่วงบ่ายอยู่กันเต็มวันใช่ไหมวันนี้ พี่ต้อผมฝากคุยกับพี่ชาว่าช่วงบ่าย
มันโล่งคอมาก
เพราะว่าเราหยุดยาว2 วันใช่ไหมพี่
ใครป่วยใครเจ็บคอ
ผมว่าจะให้อนามัยมาล้างห้องเราให้ด้วยห้องสี่
ไม่ต้องซาร่าแต่เป็นน้ำผึ้งมะนาวตราบ้านติดดิน
ห้องสี่ห้องห้า
มาตัว <laughs> โล่ง
ลง
แน่นแน่นไหมก็ของหมดแล้วมันแน่นไหมพี่
เลยอ่ะดีดีมากแบบสำหรับคนที่แบบว่าไม่สบายอย่างดิฉัน นะคะ
นี่นะครับทุกคนบรรยากาศโดยรอบของติดดินคาเฟ่นะครับก็จะเป็นคาเฟ่อยู่ติดริมโขงนะครับบรรยากาศค่อนข้างที่จะดีแต่เวลาที่เรามานะครับจะอยู่ในช่วงเที่ยงอากาศก็จะร้อนนิดนึงส่วนบริเวณให้ถ่ายรูปมีค่อนข้างเยอะครับสวยมากอยู่ติดริมโขงเลย และหลังจากที่เราไปคาเฟ่
คาเฟ่
บ้านติดดินมานะครับเราก็มาแวะทานข้าวที่แก่งคุดคู
ติดดิน แกงคุด
เย่
นี้ตอนนี้เวลา
บ่ายโมง 10 นาที
บ่ายโมง 10 นาทีแล้ว
เออ
ยังไม่ได้กินข้าวหิวข้าวมาก
หิวข้าวมาก
อุ้ยรถนี้สวยอ่ะ
ซึ่ง เรามาดูกันว่าเราจะไปหาอะไรกินกันเดี๋ยวไปดูกันครับ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามานั่งในร้านกลุ่มสตรีพัฒนาที่อยู่ด้านล่างติดแม่น้ำโขง ตอนนี้เหมือนหน้ามืดนะ เพราะว่าย้อนแสง
นั่นเอง
นี่บรรยากาศดีมากทุกคน แล้วก็เดี๋ยวกำลังจะสั่งอาหารนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาอาหารในมื้อนี้ของเราจะเป็นอย่างไร แน่นอน ส้มตำแน่นอน ว้า
เจ็ดเคน้ำจิ้มปลาหมึกบด
ว ได้มาแล้ว
นึกภาพออกเลยสำหรับคนชอบกินน้ำจิ้มถั่ว
แล้วก็นี่จะมีกุ้งทอดกุ้งแม่น้ำโขงเขาบอกจับมาทีละตัว
อืม
จานนี้ประมาณ150ตัวเขานับคร่าวๆเขาบอกถ้าไม่ตรงก็คืนได้เขาบอกให้ลองนับดู
ตัว ตัวละบาทตัวละบาท
เท่าไหร่นะ
แล้วข้าวนี้มีกี่เม็ด
382 เม็ด
ถ้าไม่ตรง
เขาบอกให้เอาไปคืนแต่ลองนับดูก่อน
แล้วนับหรือยัง
ไม่นับเราเชื่อใจเขาเขาขาย
เออ
ตำไทยอร่อยพี่
มานานแล้ว
<laughs> โอเค
ตำไทยอร่อย
ทุกคน ตอนนี้เวลา 6:42 นะครับตอนนี้เราอยู่ถนนคนเดิน แล้วก็จะหาอะไรกินด้วย สภาพคนป่วยเจ้าของช่องป่วย
ป่วยหนักมาก
เดี๋ยวบรรยากาศถนนคนเดินวันนี้คนเยอะมาก มาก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 น่าจะเป็นเพราะวันหยุดด้วยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกัน
บอกว่าให้กินที่ร้านเป็นร้านตาอะไร
และตอนนี้นะคะ มาเดินถนนคนเดินใช่ไหม ก็มากินข้าวเปียกเส้นแม่สมใจ อันนี้สั่งเป็นข้าวเปียกเส้นกระดูกซี่โครงค่ะ หน้าตาแบบนี้เลย
วันนี้โดนสองรอบ
แบบไหน
แบบมีข้าวเปียก มีเส้น แล้วก็ มีกระดูกซี่โครง
หมายถึงหน้าตาพิธีกร
โต๊ะมันก็
ป่วย
<laughs> โอเคหน้าตานี่จะเป็นอย่างนี้มีหมูชิ้นโตๆประมาณ3ชิ้นมีหมูยอ หอมเจียวหมูอร่อยไอหมูยออร่อยมาก
อร่อย อร่อยมาก อันนี้อร่อย
อ๋อคาเฟ่อีกเหรอ
น่ะ
เอานี่เนาะ
นี่คือสภาพของ YouTube นะคะ เป็นไงคะ หายไข้หรือยังคะ
ยังค่ะ
เออเราวันนี้เราอยู่ร้านอะไรเอ่ย
จุ่มนัวยายพัด
จุ่มนัวยายคะสั่งอะไรกินยังคะ
นี่เมนูของจุ่มนัวยายพัดนะคะก็จะมีจุ่มนัว
อ๋อ อ่า
แล้วก็มีพวกขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำพริกก๋วยจั๊บหมี่กะทิ
อืม อืม
เราก็กินได้แค่ก๋วยจั๊บ
<laughs> เอ็นดูเนาะกินอะไรมากไม่ได้
เดี๋ยวให้เพื่อนๆสั่งมา แล้วก็ให้เพื่อนๆรีวิวค่ะ
เอ๊ะวันนี้เราเจอใครวันนี้เราเจอใครแทนแทนแทนผู้ใดนี่
โอ้โห
อาทิตย์พระจันทร์เพื่อนเราของเรานะคะ
ได้มาแล้ว ก๋วยจั๊บหมด ได้เป็นก๋วยเตี๋ยวแทนอู้อันนี้จุ่มนัว
อันนี้จุ่มนัวเหรอ
วุ้นเส้นพิเศษค่ะ
จุ่มนัวเส้นเล็กจ้า เอา
แต่คนที่โซไม่เล็กนะคะ
เดี๋ยวจะโดน ตัวฉันไม่เล็กตรงไหน
อร่อยมาก
ออกจะตะมุตะมิ
อร่อยมากจริงๆ
หรือหิว
จบการรีวิวเพียงแค่นี้
ราตรีสวัสดิ์